ถ้าไม่ถอดกางเกงเขาสิวาอยู่
กับเสือพี่แต่ว่าถอดเสือทั้งในเหมือนเขาว่า แต่ว่าถ้าถอดออกงามเลยเด้
คนคืออ้วนแท้
ยางงาม
อิงแม่สิใส่สุดนี่ขึ้นเวทีพะนะ
ตี อุ้งอิงงามบ่สู
สวัสดีครับพวกน้องลุงเดียนะครับทีมโรงพยาบาลน้องอุ้งอิงนะครับผม
เล่าตัว
ดูแม่น้อยแต่งตัวครับ
ไปละแสงบ่
งามปรับ
เดี๋ยวเสียคอนเทนต์นะเป็นไรง่วน
ค่ะค่ะ
เป็นงวดหรืองวดสีไรเจ้าของ
แล้วเสียเจ๊เตาใส่ ใส่อะไรงวด
อะไรเจ้าของ
เจ๊เต๋า มาเดี๋ยวนี้
กลับมาใน
แอดมิน
เฮ็ดกับเขาค่ะ
แอดมินต้องแบบ
อะไร
ลงทุน
ดู
มาว่าน
ถู
มาอีก
มาวัดกันสิใส่อยู่บ่ลามดิบุตรี
ปีกทูค่ะ
อุ้ย
อย่ามาอุ้ยมาอุ้ยเร็วๆใส่
เขาก็ว่าหนูอี
ต้องประมาณรู้ที
บรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะ เตรียมกับเขาไว้
บ่สวยเพราะอ้วน
ที่แมวลาสิมาค่ะมัน โดเล่งปลาทูค่ะ เล่งซื้อได้บริกิน
จะแม่นรองเท้า
ปีกปลาทู
โมโหโทโส
ไปตำเจียวค่ะ
เออทั้งนี้แหละถูกต้อง เอาแขนมา
เอาพอดีเลย
ในประวันใส่
บอกวิปวันใส่งาม
ไหน
อุ้งอิงถ่ายแต่ข้างหลังเด้ออย่าเอา
โดนอนมองอยู่ว่าก็ทำอะไรครับ
อุ้งอิง
แต่งตัวให้แม่ครัวนะครับตำกับข้าวนะครับน่าร่อยนัด
ประดับประดามาแล้ว
หาเขาสิเล่นหนีบ่ ไปหาของประดับประดาสิกินบ่ละเขานี่
อุ้ยยังสวยเลยเด็กประวัน
เอาละบัดนี้เล่นนี้ยังอีกเนาะ แมวมาบ่ทันหอดเสื้อลาก่อนเหรอ บอดบอดมาเบิ่งเด้อนี่
เรียกมาว่าสิ
มาแล่นดีพวงมาลัยเด้ออย่าลืมพวงมาลัย
เครื่องสำอาง
สิได้กินบ่ล่ะเขา สิได้กินบ่เขานี่
โอ้ยไปหัวหลอดใช่ป่ะ
ลุงโทษล่ะ
บ่ต้องมาถามหา ถามหาอย่างเจไปแต่งหน้าซอยบ่
บ่เจ้าหลาสิมาเดี๋ยวแต่งงาน
แมวล่ามากกับแต่งให้แมวล่าพุ่นล่ะเนาะ
ต้องแต่งให้แมวได
เจ๊นี่เด้อเดี๋ยวไปเบิ่งผักขาบัดนี้ไงบ่
เอาติ๊กละเก็บให้นั่นเด้อแน่ไอ้คนมา แต่ก็ไล่สดเลย
มันโมเมนติดแบบนี้มันโมติดแบบนี้
จะปลูกใช่ไหม
เห็นตัวจริง
เอาหยุมเข้าไปทั้งแม่ทั้งลูกบัดนี้บ่ได้กินแล้วดอกเขา
เรายังดอกแกงเฮ็ดสุกง่ายอยู่
พุ่นกินกับเขาวมื้อคืนปั๊มน้ำมัน นั่น ตายแล้วเด้อบัดนี้ เอาแล้วเด้อบัดนี้ ห้ามเขียนคิ้วใหญ่ทอ
เอางามแท้หันหน้ามาดู
บอยเบิ่งข้างหลังทายข้างหลังพ่อ ห้ามทายทั้งหน้า
สวย ติดแล้วเห็นอยู่บ่อันดำๆนั่นติดแล้วอันดำๆน่ะเห็นอยู่บ่อุ้งอิงเนี่ยบ่เบิ่ง ข้างล่าง
เอาเข้าไป เฮ็ดเขาแม่นผู้สาวเด้นี่
อีเห็นดีๆอย่าโจกกระโปรง
ไม่จกเสื้อ
จุก โอ้สวยเอาเพราะว่างามเลยบอกว่า เห็นไหมเห็นไหม เหนียวเก็บไว้เราใส่ขึ้นเวที
สวัสดีค่ะ
ใส่ขึ้นเวทีดิเนี่ย
เอาไปเอาส่วนตึกแม่เล่าไปดิ
โอ้ยตกคันแท้ใต้
อันนี้ก็สตึกอันนี้ก็สตึกแล้ว
แค่นี้ก็สิตก
เดี๋ยวจะลอกขอลอกข่าวไป
เอา
อุ้ยอย่าได้จะเฝ้าบาปกัน
เห็นรองเท้าเราคุณอ่ะ เอาแล้วว่าวัดประเทศนี้
ประมาณ
โอ้ย
งาม
เอาจากไว้
มันเจ็บตีนนะเนี่ย
ป้าสิพาไปไล่งัวไป
เจ็บปากกันไปเถิด เอา
เออไป ได้สิพาไปไล่งัวงัวอยู่ไสไป ไปย่างกลางทุ่งนาพุ่น
บ่ได้งัวสิไล่แลนบ่หนี
ไปบ่เป็นหยัง
เอายัง
ไป
มันสิหนีงัวบ่ได้
มันอยู่เขา
อุ้ย โอ้ย
ไป
ก็คือบัดนี้
เออไปไล่งัว โอ้ยปวดมือ
พาไปหางัว
แต่แหม่อยู่ลูก พาไปหางัว
ไปแล้วพี่น้องไปไล่
พาเอื้อยไป
โดมีปฏิบัติโดมึงอย่าไป
กิริยา ลูกอากิน
บ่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 
อากินเด็กว่า
บ่บ่
โดวิปติกิริยา
มึงอย่าแสดง
เอา
มันแสดงความรักละนั่นนั่นนั่น
โดว่าขอเถอะชุดแดงนี่ขอเถอะไม่หน่อย
ว้าย
เดี๋ยวมาเอาไปเอาไปเอาสุดไป
เบิ้งเพ่เพ่
เอาสุดไปใส่บ่บ่บ่
ห่อนี่
ถ้าเป็นปล่อยดีๆมากนี่เข้ากันข้าง
ฮอดแล้วบ่แม่เต๋า
เสียงถูก
ขนาดนี้
ดังตุบตุบ
คาบสุดทุบดึงสุดเลยเหรอดี
เด้ตี ตี
เสียงทุบดัง
ได้เปิดไว้บ่
ตีเด้
ตุบตุบ
เปิดอยู่บ่
ตีเด้
เปิดหรือสต็อป
เสียงทุบเป็นตะแขนกัน
ถ้าเป็นปล่อยดีๆมากเนาะก็อีกคุ้มหลัก
ดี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 
กระโปรงอยู่
นี่ดิ
ดีดี
จัดการแม่ครัวกับแต่งตัวช่วยๆนะครับทำกับข้าวอร่อยอร่อย <laughs> แม่น้อย แต่งตัวให้แม่ครัวแล้วครับ ดีๆมา มาเร็วมาดีๆไปดูแม่ครัวแต่งตัวไป ไป ไปเร็วมา เอามาดีๆมา โดโดอยู่นี่นะ ไปไปดีๆไปเร็ว ไป ไปไปดูแม่ครัวแต่งตัวไปเร็วไป ไปนู่นก็สำเร็จกันมาเร็ว
ตามช่องป้าวันทีมหลังบ้านเด้อค่ะ
คุณแม่สุดแดงไว้ดีดิ
เพราะว่ายืนงานเมตี้ละยืนสวยๆเออ อันยืนแบบอันคุณนายยืนแบบแอคท่า
แอคท่าแนวใด แอคท่าน่ะแม่แนวใด นี่บอก
ย่างไปทงมานี่
ผมไม่ได้อัน
ขนมมีแต่เสือละ ขนมพี่น้องเอ้ยขนมกับมีแต่ขี้เกลือคุณเต็ม
เอาผู้ใดเอาคันโฮมมานี่มาถิ่มมาถามเนี่ย
ไผดอกกรรมการตอนช่วงฝนตก
โอ้ย original original นะคะพี่น้อง
นางฟ้าข้างห้าน
หมุนแน่หมุนแน่เจ๊
เอาหมุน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 ตัวได้ไหมล่ะ
หมุนโต
คนแม่หมุนแม่ไม่ได้บอกหมุนอันพักตั้งโฮม
เอาข้างหลังพอนะคะ
เออ
ข้างหน้าไม่ต้องหันไป
ความสวยระดับหนึ่งแห่งบ้านหนองคูบ่
ค่ะ มายืนแนมงัวแนมอะไรอยู่เนี่ย
อ่ะตอนนี้เขาจะไปไล่งัวนะคะ พี่น้อง
ค่ะ
เป็นไล่
คือแนมหางัวก่อนว่างัวอยู่ใส
เพิ่งลนรถเก๋งมาเพิ่งลนรถเก๋ง
คุณต้องไปหน้าข้างๆคุณอ่ะคุณอ่ะ
ไปเฮ็ดหยัง
ประวัติยังไปทงหน้าคือได้ประวัติ
คุณอ่ะหน้าข้างๆคุณยังมี
เออยังไป เออชนเกือบ
จนจมบ่
เออเอาไปยางลงในทงหน้าเลยประวัน
โอ๊ยไม่ได้มันจะพลิก
ไม่พลิก
ไม่พลิกได้ไงมันลม
มันล้ม
ผู้สวยเลยประวันผู้สวยแถว
มันไม่พลิกหรอกมันล้ม
โอ๊ยพ่อละล่ะ อยากอายคนหลายเหรอ
เอาประวันมันงามดีๆได้ปะนางได้บ่เนี่ย
ได้อยู่นะเจ๊
อยากอายคน
ปะนางไปใส่ต่อ
ให้ปะนางใส่
ว่าหลายดอก
ได้อยู่นะ
สุดนี่ต้องใส่ถึงเบิดเฮือน
ซองไงคนติดแล้วคนติดตามเป็นล้านว่า
อีแม่เต๋าก็ต้องใส่
แม่เต๋า
แม่เต๋านี่
อยากเห็นแม่เต๋าใส่
หนุ่มอีสานบาวอีสานก็ต้องใส่
โอ้ยมันยัดบ่เขา
บ่คนละสูตรหาสูตรใหม่มาให้
ยัดบ่เขา
โอ้ย
ยัดบ่เขา
ยัดบ่เขา
ให้ใส่ขังเทิงมันเอา
ประวันคอยคิดหาวิธีอย่างนี้ว่าเขาจะ
เอาครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ อย่าลืมพบกับจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม